ทิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเรื่องที่โพสต์ไว้เนี่ยมันก็คือเรื่องจริงพลอยยอมรับว่าพลอยเป็นคนตรงนะแต่พลอยไม่เหวี่ยงแล้วก็พลอยไม่ได้เป็นคนเหวี่ยงเวลาแบบใครจะขอให้สัมภาษณ์เนี่ยพลอยก็ยินดีตลอดแล้วก็พลอยก็ไม่อยากสัมภาษณ์พลอยก็ยกมือไหว้ขอตัวนะคะที่วันนั้นเนี่ยต้องยกมือไหว้ขอตัวนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพลอยเป็นคนไม่อยากเป็นข่าวพลอยไม่อยากเป็นเรื่องและอีกอย่างหนึ่งเรื่องเนี้ยที่ว่าไดเขาคุยอีเมลกับพี่ต้าคุย SMS อีเมลเนี่ยคือพลอยได้ยินมาเดือนกว่าแล้วก่อนที่พี่ๆจะมาสัมภาษณ์พลอยเพราะว่าไดเขาไปพูดในกลุ่มเพื่อนเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือสังคมมันแคบมากอ่ะคนก็มาเล่าให้พลอยฟังทีเนี้ยพลอยอ่ะต้องบอกกันว่าพลอยไม่ได้โกรธพลอยไม่ได้หึงแล้วก็มีการพูดคุยกับพี่ต้าพี่ต้าเองเขาก็แบบเหมือนเขาไม่มีความลับกับพลอยเขาก็เล่าให้พลอยฟังทุกเรื่องว่าเออเนี่ยก็คุยกันพี่ส่ง message ไปส่งอีเมลไปอะไรเงี้ยว่าแบบแม่เขาป่วยแม่เขาเป็นยังไงบ้างก็แค่นี้บอกว่าถ้ามีอะไรช่วยเหลือเนี่ยก็บอกพี่ต้าได้นะก็คือพลอยมองว่ามันไม่แปลกคือคนเรารู้จักกันจะคบกันคุยกันก็ไม่แปลกใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคนเราเป็นเพื่อนกันได้ก็เป็นสิ่งที่ดีคือพลอยไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามว่าห้ามคุยกับใครนะคือพลอยไปห้ามชีวิตเขาไม่ได้พูดตรงไม่ได้หึงแต่แอบไม่พอใจนิดๆว่าทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องเรื่องมันเป็นอีเมลก็อีเมลของไดเอง password ก็ password ของไดเองถ้ามันไม่กลั่นกรองจากสมองของไดแล้วก็หลุดมาเป็นคำพูดเนี่ยมันจะมาจากไหนอะคะมันจะมาจากไหนแล้วข่าวมันก็ต้องมีมูลถูกปะคะพี่คงไม่มีใครมาสร้างข่าวเพราะว่าเรื่องนี้พลอยรู้ว่าเป็นเรื่องจริงจริงๆแล้วมันเรื่องมันไม่มีอะไรนะคะเรื่องมันไม่เป็นเรื่องเลยจริงๆมันเป็นเรื่องแค่แบบเป็นเรื่องส่วนตัวแต่พลอยไม่ชอบที่ว่าเขาทำตัวเป็นคลื่นใต้น้ำที่แบบคอยปั่นป่วนแบบนี้แล้วคือคนที่แบบดูแย่ก็คือพลอยเพราะว่าพลอยก็คือ character ก็เป็นคนแบบอ่ะถูกตั้งฉายาว่านักแสดงสาวขาวีนเหวี่ยงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งมีข้อความอย่างนี้มาก็เลยแบบอ่ะพลอยแรงพลอยเหวี่ยงพลอยด่าอะไรเงี้ยแต่พลอยมองว่าสิ่งที่พลอยพูดพลอยก็ถูกอ่ะแล้วพลอยก็มีเหตุผลของพลอยพลอยไม่ชอบการแบบว่าให้ข่าวแบบเนี้ยใช่ไหมคะ
พลอยเคยคิดจะเคลียร์กับไดไหมคะ
พลอยว่าพลอยพูดอย่างนี้มันคงเคลียร์ชัดเจนแล้วอะค่ะถามว่าโมโหไหมพลอยโมโหที่ว่าต้องทำไมต้องทำให้เป็นข่าวแค่นี้เองทั้งที่ต่างคนก็ต่างเดินทางคนละเส้นทางแล้วก็ไม่น่าจะเอามาข้องเกี่ยวกันแล้วแต่เองเขาถามว่าเขารู้ไหมว่ามันจะเป็นมีสิทธิ์ให้เป็นโอกาสให้เป็นเรื่องนี้เขารู้ว่าทำไมเขาทำมาพลอยถึงบอกพลอยไม่ชอบการกระทำที่เป็นคลื่นใต้น้ำแบบนี้แบบปั่นป่วนคนอื่นเขาแบบนี้มันไม่ดีอะค่ะ
การเป็นเกาหลงเกาเหลาอะไรไหมครับ
ไม่เกาเหลาเพราะว่าไม่เกาเหลาถ้าเขาจะเกาเหลากับพลอยก็ไม่รู้ว่าพลอยโอเคถ้าพลอยขอโทษพลอยขอโทษนะที่พลอยต้องพูดตรงๆแต่พลอยมีเหตุผลน่ะว่าแบบไม่ควรทำแบบนี้แต่ว่าพลอยก็แรงในส่วนของพลอยพลอยยอมรับว่าเรื่อง Facebook ก็แรงเกินไปขอให้แบบแยกแยะกันด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้แบบพลอยก็เอาใจคนฟังลำบากเหมือนกันขึ้นอยู่กับแฟนคลับขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วล่ะว่าอยากจะฟังเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกถ้าพลอยพูดเรื่องจริงถ้าอยากฟังเรื่องจริงก็ฟังพลอยละกันเพราะพลอยเป็นคนก็พูดตรงๆแต่ไหนแต่ไรมาละคนอะไรเงี้ย
ไดมีพูดอะไรกลับมาบ้างไหมครับ
พลอยว่าเขาคงใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวทุกอย่างแล้วก็ให้พลอยเป็นคนพูดเองอย่างเดียวอย่างที่พลอยบอกค่ะคลื่นใต้น้ำ
เป็นไงฮะ ชัดเจนไหมฮะ คลื่นใต้น้ำ